สวัสดีทานผูโซมมาคบกับข่าวพระเจ้าอาเตยที่เสิร์งมย์เขาก็มาเนี่ยเขียฟรีไฟีกแล้วเนาะตอนเนข้า็ปยืดแดง,แดง,แดงสองดาวสามพันเก้าร้อยแปดสิบหกแต้มเนาะดีายอีกประมาณสิบสี่แต้มเนาะเขาสี่ึ้นสามดาวเนาะบอกว่าที่ขึ้นได้ สมรภูมิเอาตัวรอดสู้ย่างมีสตาอ ค <Nope. S 2> งนี้ตอตอบไดโน้ nope.

ถ้ามีคนมาเขาคือสีหัวแตกแล้วเนาะ Nope. 光头。嗯嗯 อันนี้ก็เป็นซอง u t u b e อเตอี่ทีวี่นอนตอนนี้มีผู้ติดตาม4,000คนแลน้วเนาะฝากมาติดตามเพิ่มนะเด้เอ,อฝากถึง1,000คนเร็วๆเวนาะ โคลต้องวางว้หน้าต้นสองแสดงว่ามีคนสูงอยู่ตัวตัวนี้น่ะวิทยาวาเสียนบุก Double kill. ตาเดีเยวเนาะที่เขาสีขึ้นแดงสามดาวนงงเนาะบ่งหัวสุดสายบอลเนะาะแต่ว่าน่าจะขึ้นอยู่บ้างในสามคิว no ีคนเปิดโดนมาตัวอันดัห่างหนะู w นมัน h a t the fuck? คิวเนาะตาที่เขามีตาหนึ่งเขาได้สิบสองบหรือสิบสามคิวนี่แหละแต่ว่าบอลไออาร์ตคิปเนาะเนห้องเสียงให้เบิ่งประวัติเนาะมีตานเนาะได้สิบสองคิวแต่ว่าบอลไออาร์ตคิปเนาะแต่ละตาสี่ได้ตานั้นที่มันโรผานั้นบนอลไอเลนเนาะถือาาเบี้เยเขาพอดีพอดีมันตายวะแต่ว่ามันโรผา โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผมมียังไงธรรมาก,กะอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์กันจะกห้าข่ยแทรกแอย่าลืมกดติดตามเนาะไอดี no. ตัวนี้ที่แรกที่คอยว่าเข้าแฮกไปเนาะแบบว่าเขา้าเขาสอนกันกับรหัสคอยนอนแต่ว่ามันแบบว่ามันกัไอดีมันก็ ID, นกนยังขางอยู่น้องพงขอยอยู่เนาะส่วนได้ก็